สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องราวของคู่จิ้นที่ฮอตและสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการบันเทิงไทย นั่นก็คือ อิงฟ้าวราหะ และชาล็อตออสติน สองสาวสวยจากเวทีนางงาม ที่เคมีของพวกเธอทำให้แฟนๆ ทั่วโลกต้องหลงรัก และยกให้เป็นคู่จิ้นแห่งปีเลยครับ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับคู่จิ้นที่มาจากซีรีส์หรือภาพยนตร์ แต่ทำไมคู่ของอิงฟ้ากับชาล็อตถึงได้โดดเด่น และสร้างกระแสที่ยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้ เป็นเหตุผลที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ความสัมพันธ์ของอิงฟ้ากับชาล็อตเริ่มต้นขึ้นบนเวทีประกวด MissGrandThailand ที่เต็มไปด้วยความแข่งขัน แต่ในขณะเดียวกันแฟนๆ ก็ได้เห็นมิตรภาพและความสนิทสนมของทั้งคู่ที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้น ซึ่งมันเป็นอะไรที่ real และน่าติดตามมากครับ การที่ทั้งคู่คอยดูแลกันและกันในระหว่างการประกวด มันเป็นโมเมนต์ที่ทำให้แฟนๆ เริ่มจิ้นและเชียร์พวกเธออย่างจริงจัง จนเกิดเป็นแฮชแท็กอิงล็อตที่ติดเทรนด์อย่างรวดเร็ว เสน่ห์ของคู่นี้คือเคมีที่ดูเป็นธรรมชาติมากๆ ทั้งในงานอีเวนต์ การไลฟ์สด หรือแม้กระทั่งการพูดคุยกันในชีวิตประจำวัน การแสดงออกถึงความรู้สึกที่มีต่อกัน มันดูจริงใจและไม่มีการปรุงแต่ง ทำให้แฟนๆ รู้สึกเหมือนได้ใกล้ชิดกับพวกเขาจริงๆ ความนิยมของอิงล็อตไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังดังไกลไปทั่วโลก การที่ทั้งคู่ได้ไปจัดแฟนมีตติ้งในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นที่ฟิลิปปินส์หรือสหรัฐอเมริกา ก็เป็นเครื่องยืนยันถึงความสำเร็จ และพลังของแฟนคลับที่แข็งแกร่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่คู่จิ้นไม่กี่คู่จะทำได้ มันทำให้ทั้งคู่กลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกที่น่าจับตามอง หลังจากจบการประกวดทั้งอิงฟ้าและชาล็อตก็ยังคงมีผลงานร่วมกันอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นงานพรีเซนเตอร์ ถ่ายแบบหรือการแสดงซีรีส์อย่าง Show Me Love The Series และ Love Bully รักให้ร้าย ซึ่งเป็นซีรีส์ที่เปิดโอกาสให้พวกเขาได้แสดงความสามารถด้านการแสดง และตอกย้ำความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น แล้วเรื่องราวที่ทำให้แฟนๆ อินกับคู่นี้จนถึงขีดสุดมีอะไรบ้าง ก็ต้องย้อนกลับไปตอนที่พวกเขามีโมเมนต์น่ารักน่ารักในงานต่างๆ หรือแม้กระทั่งการไลฟ์สดที่เต็มไปด้วยการแซวกันไปมา หรือการพูดถึงกันในรายการต่างๆ ที่ทำให้แฟนๆ ต้องยิ้มตาม นอกจากนี้การที่ทั้งคู่มีการพูดคุยกันอย่างเปิดอก และยอมรับว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาก็มีทั้งช่วงเวลาที่ดี และช่วงเวลาที่มีปัญหากันบ้าง แต่พวกเขาก็พร้อมที่จะจับมือและผ่านมันไปด้วยกัน มันแสดงให้เห็นถึงความจริงใจ และมิตรภาพที่แข็งแกร่งของทั้งคู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้แฟนคลับ รักและสนับสนุนพวกเขาอย่างเหนียวแน่น คู่ของอิงฟ้าชาล็อตไม่ได้เป็นแค่คู่จิ้นที่มาตามกระแสครับ แต่เป็นคู่จิ้นที่มาพร้อมกับการสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆ ให้กับวงการบันเทิงไทย พวกเธอแสดงให้เห็นว่าความรักและมิตรภาพสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกรูปแบบ และความสัมพันธ์ที่จริงใจและอบอุ่นนั้น เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากจะสัมผัส ผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของใคร ก็ต้องยิ้มตามเมื่อเห็นทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าอะไรคือเสน่ห์ของคู่จิ้นคู่นี้ ที่ทำให้โดดเด่นไม่เหมือนใคร อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ